พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมอาโมส อาโมสบทที่หนึ่ง ถ้อยคำของอาโมสซึ่งเป็นคนหนึ่งในหมู่ผู้เลี้ยงแกะแห่งเมืองเทโคอา ซึ่งท่านได้เห็นเกี่ยวกับอิสราเอล ก่อนแผ่นดินไหวสองปีในรัชกาลอุสยา กษัตริย์แห่งยูดาห์และในรัชกาลเยโรโบอัม พระราชโอรสของโยอาชกษัตริย์แห่งอิสราเอล การพิพากษาลงโทษประเทศเพื่อนบ้านของอิสราเอล ท่านกล่าวว่าพระยาเวห์เปล่งพระสิงหนาทจากซิโยน และเปล่งพระสุรเสียงของพระองค์จากเยรูซาเล็ม ลานหญ้าของผู้เลี้ยงแกะแห้งเฉา และยอดภูเขาคาร์เมลก็เหี่ยวแห้ง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของเมืองดามัสกัสครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะว่าพวกเขาได้นวดกิเลอาดด้วยเลื่อนเหล็กสำหรับนวดข้าว ดังนั้นเราจะส่งไฟมาบนเรือนของฮาซาเอล และไฟนั้นจะกินบรรดาป้อมของเบนฮาดัด เราจะหักดานประตูเมืองดามัสกัส และตัดชาวเมืองออกเสียจากหุบเขาอาเวน และผู้นั้นที่ถือคทาจากเบธเอเดน และประชาชนซีเรียจะต้องถูกกวาดไปเป็นเชลยยังเมืองคี พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของเมืองกาซาครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะพวกเขากวาดประชาชนทั้งหมดไปเป็นเชลย เพื่อจะมอบให้แก่เอโดม ดังนั้นเราจะส่งไฟมาบนกำแพงเมืองกาซา และไฟจะกินบรรดาป้อมของเมืองนั้นเสีย เราจะตัดชาวเมืองออกเสียจากอัชโดด กับผู้นั้นที่ถือคทาออกเสียจากเมืองอัชเคโลน เราจะหันมือของเรากลับสู้เมืองเอโครน ชาวฟิลิสเตียที่เหลืออยู่จะพินาศ พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของเมืองไทระครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะพวกเขาได้มอบประชาชนทั้งหมดให้แก่เอโดม และไม่ได้ระลึกถึงพันธสัญญาแห่งภราดรภาพ ดังนั้นเราจะส่งไฟมาบนกำแพงเมืองไทระ และไฟจะกินบรรดาป้อมของเมืองนั้นเสีย พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของเอโดมครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะเขาได้ไล่ตามน้องของเขาด้วยดาบ และสลัดความสงสารทิ้งเสียสิ้น ความโกรธของเขาบั่นทอนอยู่ตลอดกาล และความพิโรธของเขาก็มีอยู่เป็นนิจ ดังนั้นเราจะส่งไฟมาบนเมืองเทมาน และไฟนั้นจะกินบรรดาป้อมของเมืองโบสรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของคนอัมโมนครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะว่าพวกเขาได้ผ่าท้องหญิงมีครรภ์ในกิเลอาด เพื่อจะขยายอาณาเขตของตน ดังนั้นเราจะก่อไฟขึ้นที่กำแพงเมืองรับบา และไฟจะกินบรรดาป้อมของเมืองนั้นเสีย ท่ามกลางเสียงโห่ร้องในวันทำศึก ท่ามกลางพายุในวันมีพายุหมุน กษัตริย์ของเขาทั้งหลายจะตกไปเป็นเชลย ทั้งตัวกษัตริย์และพวกเจ้านายด้วย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ อาโมสบทที่สอง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของโมอับครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะเขาได้เผากระดูกของกษัตริย์เอโดมให้เป็นปูน ดังนั้นเราจะส่งไฟมาบนโมอับ และไฟนั้นจะกินบรรดาป้อมของเมืองเคริโอตเสีย และโมอับจะตายท่ามกลางเสียงอึงคนึง ท่ามกลางเสียงโห่ร้องและเสียงเขาสัตว์ เราจะตัดผู้ครอบครองออกเสียจากท่ามกลางเมืองนั้น และจะฆ่าบรรดาเจ้านายของเมืองนั้น พร้อมกับผู้ครอบครองเสีย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของยูดาห์ครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะว่าพวกเขาปฏิเสธธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และไม่ได้รักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ และบรรดาพระเท็จของพวกเขาได้พาให้หลงเจิ่นไป ตามอย่างที่บรรพบุรุษของพวกเขาได้ติดตามมาแล้ว ดังนั้นเราจะส่งไฟมาบนยูดาห์และไฟนั้นจะกินบรรดาป้อมของกรุงเยรูซาเล็มเสีย การพิพากษาลงโทษอิสราเอล พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะการละเมิดของอิสราเอลครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะไม่ยอมกลับการลงทัณฑ์ เพราะพวกเขาขายคนชอบธรรม เอาเงิน และขายคนขัดสน เอารองเท้าคู่เดียว เขาเหยียบย่ำศีรษะของคนจน ลงไปคลุกฝุ่นที่พื้นดิน และผลักคนทุกข์ใจออกเสียจากทางเดินของเขา ทั้งพ่อทั้งลูกเข้าหาหญิงสาวคนเดียวกัน นามบริสุทธิ์ของเราจึงเป็นมลทิน พวกเขานอนข้างแท่นบูชาทุกแท่น บนเสื้อผ้าที่ยึดมาเป็นประกัน และในนิเวศแห่งพระเจ้าของเขา มีการดื่มเหล้าองุ่นซึ่งเอามาจากคนที่พวกเขาปรับ เราเองได้ทำลายล้างคนอาโมไรต์ตรงหน้าพวกเขา แม้พวกนั้นจะมีส่วนสูงอย่างต้นสนสีดา และแข็งแรงอย่างกับต้นโอ๊ก เราทำลายผลที่อยู่ด้านบน และรากที่อยู่ด้านล่างของเขาเสีย เราเองได้นำพวกเจ้าขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์และนำเจ้าถึงสี่สิบปีในถิ่นทุรกันดาร เพื่อพวกเจ้าจะได้กรรมสิทธิ์ที่ดินของคนอาโมไรต์ เราได้ตั้งบุตรชายบางคนของพวกเจ้าให้เป็นผู้เผยพระวจนะ และได้ตั้งชายหนุ่มบางคนให้เป็นพวกนาสี โอคนอิสราเอลเอ๋ย ไม่เป็นความจริงดังนี้หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ แต่เจ้าทั้งหลายได้ทำให้พวกนาสีดื่มเหล้าองุ่น และบัญชาพวกผู้เผยพระวจนะว่า เจ้าอย่าเผยพระวจนะเลย นี่แน่ เราจะกดเจ้าลงไว้ในที่ของเจ้า เหมือนเกวียนที่เต็มด้วยฟ่อนข้าวกดยัดลง ผู้ที่รวดเร็วก็จะหนีไม่ทัน ผู้ที่แข็งแรงจะหมดกำลัง ผู้ที่เก่งกล้าจะช่วยชีวิตของตนก็ไม่ได้ ผู้ที่ถือคันธนูจะไม่ยืนยงอยู่ ผู้ที่วิ่งเร็วจะช่วยตัวเองไม่ได้ หรือผู้ที่ขี่ม้าก็ช่วยชีวิตของตนไม่ได้เหมือนกัน แม้แต่ผู้ที่มีใจห้าวหาญในหมู่ผู้ที่เก่งกล้า ในวันนั้นจะหนีไปแต่ตัวล่อนจ้อน พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ อาโมสบทที่สาม อิสราเอลถูกลงโทษเพราะทำผิด โอคนอิสราเอลเอ๋ย จงฟังพระวจนะนี้ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสกล่าวโทษท่านทั้งหลาย คือกล่าวโทษหมดทั้งตระกูล ซึ่งเราได้นำขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ว่า ในบรรดาตระกูลทั้งสิ้นในโลกนี้ เจ้าเท่านั้นที่เราเลือกไว้ ดังนั้นเราจะลงโทษเจ้า เพราะความผิดบาปทั้งสิ้นของเจ้า สองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือ นอกจากทั้งสองจะได้ตกลงกันไว้ก่อน สิงห์จะเปล่งเสียงคำรามอยู่ในป่า เมื่อมันไม่มีเหยื่อหรือ ถ้าสิงห์หนุ่มจับสัตว์อะไรไม่ได้เลย มันจะร้องออกมาจากถ้ำของมันหรือ ถ้าไม่มีเหยื่อล่อไว้ นกจะลงมาติดกับบนดินได้หรือ ถ้าไม่มีอะไรเข้าไปติดกับ กับจะลั่นขึ้นจากดินได้หรือ เขาจะเป่าเขาสัตว์ในเมือง และประชาชนไม่ตกใจกลัวหรือ จะมีภัยเกิดขึ้นในเมืองหนึ่งเมืองใดหรือ นอกจากว่าพระยาเวห์ทรงทำเอง แท้จริงพระยาเวห์องค์เจ้านายไม่ทรงทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยไม่เปิดเผยความลี้ลับให้แก่ผู้รับใช้ของพระองค์ คือผู้เผยพระวจนะ สิงห์เปล่งเสียงคำรามแล้วใครจะไม่กลัวบ้าง พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสแล้วใครบ้างจะไม่เผยพระวจนะ จงประกาศแก่บรรดาป้อมในเมืองอัชโดด และแก่บรรดาป้อมในแผ่นดินอียิปต์และกล่าวว่าจงประชุมกันที่บนภูเขาสมาเรีย และพินิจดูการโกลาหลมากมาย และการข่มขี่ทั้งหลายท่ามกลางเมืองนั้น พระยาเวห์ตรัสว่าผู้ที่สะสมความทารุณและการโจรกรรมไว้ในป้อมของเขา ไม่รู้จักที่จะประพฤติตามทางเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายจึงตรัสดังนี้ว่า ศัตรูจะมาล้อมแผ่นดินไว้และตีแนวตั้งรับของเจ้าให้แตกและบรรดาป้อมของเจ้าจะถูกปล้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าผู้เลี้ยงแกะชิงได้ขาสองขาหรือหูชิ้นหนึ่งมาจากปากสิงได้อย่างไร คนอิสราเอลผู้อยู่ในสมาเรียจะได้รับความช่วยเหลือเหมือนคว้าได้เตียงซีกหนึ่งหรือได้เศษที่นอนมาอย่างนั้น พระยาเวห์องค์เจ้านายพระเจ้าจอมทัพตรัสว่าฟังสิและจงเป็นพยานกล่าวโทษพงศ์พันธุ์ของยาโคบเถิด ว่าในวันที่เราทำโทษอิสราเอลเรื่องการละเมิดของเขา เราจะทำโทษบรรดาแท่นบูชาของเมืองเบธเอล เชิงงอนที่แท่นบูชานั้นจะถูกตัดออกเสียและตกลงดิน เราจะโจมตีเรือนพักฤดูหนาวพร้อมกับเรือนพักฤดูร้อนและเรือนที่ทำด้วยงาช้างจะพินาศ และเรือนใหญ่ๆทั้งหลายจะสูญสิ้นไป พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ